ค่ะ หากเกิดเหตุการณ์ว่ามีคนเข้ามาทักแชทส่งรูปภาพโชว์ของลับ หรือขอให้เราส่งรูปภาพอนาจารไปให้เขานะคะ วันนี้ค่ะมีวิธีรับมือกับคนกลุ่มนี้มาฝากกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่อยากจะขอให้ทุกคนทำนะคะ ก็คือตั้งสติกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ ขอให้บล็อกคนนั้นไปเลยค่ะ ในบางกรณีนะคะ หากเขาเข้ามาในโซเชียลมีเดียบางแอปพลิเคชันเนี่ย เราสามารถที่จะรายงานว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนอันตรายได้นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่ากดสแปมนั่นเอง ก็ขอให้รายงานพฤติกรรมของเขาก่อนที่จะกดบล็อกนะคะ บล็อกตัดขาดเขาออกไปจากชีวิตเราเลยค่ะ ไม่ต้องให้คนแบบนี้มาอยู่ในชีวิตเราอีกแล้วนะคะ นอกจากการบล็อกแล้วเนี่ย วิธีที่สามารถป้องกันเราไม่ให้เจอกับคนเหล่านี้ได้อีกในอนาคตนะคะ ก็อยากจะขอแนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในโซเชียลมีเดียค่ะ อาจจะตั้งค่าให้คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเรา ไม่สามารถที่จะส่งข้อความมาหาเราได้ วิธีนี้เนี่ยก็สามารถลดการจู่โจมจากคนเหล่านี้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ และนอกจากนั้นค่ะ การเลือกที่จะเปิดเผยข้อมูลของเราแค่บางส่วนในโซเชียลมีเดียเนี่ย ก็สามารถลดการถูกทักจากคนเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอสรุปวิธีการรับมือกับคนเหล่านี้อีกสักรอบนะคะ อย่างแรกเลยคือ หากเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้ว เขาทักแชทมาหาเราแล้ว ให้กดบล็อกในทันทีค่ะ อย่างที่สอง หากอยากป้องกันในกรณีที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับเราอีกในอนาคต ให้ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในโซเชียลมีเดีย เลือกเลือกเปิดเผยแค่บางข้อมูลนะคะ เพียงแค่สองวิธีนี้ค่ะ ก็สามารถรับมือกับคนเหล่านี้ได้แล้วค่ะ หากใครนะคะมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำดีๆ ที่อยากจะฝากหรือแนะนำมานะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ที่ช่องทางต่างๆได้เลยค่ะ